ໂອ້ ບໍ່ເຫັນເຫິງກໍໃຫຍ່ຂຶ້ນຫຼາຍແລ້ວ <laughs> ເປັນສາວແລ້ວເດ້ ບໍ່ເຫັນຊິມີຄົນມາຂໍແລ້ວບໍ່ນີ້ น้องเงิน
ก็ได้หมด
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນໄມ້ຫຍັງອັນນີ້
ไม่พุ่ง
ໄມ້ພຸງ ມັນໜາແນ່ເນາະ ເອົາຕິວມັນບໍ່
ติวเลยคักแล้ว
ไปดี เอ้าแม่ยังคือว่าฝนตกลิ้นมาก้นมาต้น <laughs>
มันเริ่มปลูก
ฮะ
แต่ปีกายนี่
ปลูกปีกายนี่ ฟ้าหัวบักใหญ่เลยเนาะ ลึก ฟ้าเบิ่งขออนุญาต โอ้ ฝักใหญ่สองสี่ สี่สิบเซน ปลูกปีกายนี้
เออคนบ่หมดนะ
แล้วก้นบ่หมดปีนี้แล้วก้นนี้เขาซื้อบ่ให้อะไร
ซื้อ
เอาเลยโรงงานเขายังเปิดอยู่บ่
เออแหละ ตามนั้นนั้น
เอ อ สิแก้ไปขายอยู่โรงงานเพิ่นเลยบ่นี้นะ
เออไปเที่ยว เที่ยวไปทำงานนี่แหละมื้ออื่นไป
โอ้มื้อนี่ไปขาย
อืม
เอาเลยเขาคิดว่าเขาปิดโรงงานในยามนี้เดือนเก้าเดือนสิบนี่บ่ได้
เปิดแล้วเดือนสิบ
บ่ได้ปิดเนาะ
เออเดือนสิบก็เปิด
เดือนหน้านี่เปิด
เปิดปีสองพัน
โอ้บ่แม่นเด้อเดือนหน้าเดือนสิบจะเดือนนี้หรือเดือนสิบ โดยเออเนาะ สิเปิดป้าหัวใหญ่คักอะไร <laughs> มันมีน้ำหนัก น้ำหนักดีเลย มันเปียกเลยน้ำหนักดีเลย
น้ำหนักดีอยู่ยาราคามันบ่ขึ้น
<laughs> โดย โอ้เฮาดีขนาดเนาะ ราคาประมาณเท่าใดพอ
ประมาณพันกีบ
พันกีบเดี๋ยวนี้ โลประมาณพันกีบถ้าเป็นเงินบาทไทยเลยกะ บ่ฮอดพันก็เอ้ย บาทปลาย บาทปลาย หนึ่งบาทปลายปลายบ่ถึงสองบาท โอ้ ถ้าเป็นสกุลเงินดอลลาร์ได้กะโอ้เท่าใดวะ เท่าใด หนึ่งเขาวันนี้นะ โอ้ ตากเนาะตากเขาให้หูดเขาให้แล้ว โดย โอ้ เพื่อนพตังอยู่แคมห้วยน้อยๆในสายน้ำน้อย สายน้ำห้วยน้อยๆนี่แหละ ทางลงท่าน้ำครับ วันนี้ทางลงท่าน้ำเนี่ย เอาน้ำในตักอยู่หันบรรยากาศหมู่บ้านแปดหลังคาเฮือนทุกคนเลยเอาสบายดีสวัสดีหมดทุกคนเนาะวิดีโอนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านสะโคยเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเป็นอีกหนึ่งชนบทที่น่ามาเที่ยวชมบรรยากาศวิถีชีวิตในยามฝนตกมื้อนี้ฝนตกหมดมือเลยพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ยากๆหน่อยนึงเนาะหมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองเซโปนมาประมาณไกลเติบได้มีสายไฟฟ้าแล่นผ่านแต่ว่าบ่ทันได้มีไฟฟ้าลงมาใช้ไฟฟ้าท่านได้มีติไฟอยู่บ้านนี่ฮะ
ยังก็ดึงเขาดึงสายซื้อ
กำลังดึงสายซื่อเนาะ
จ้า
บ่ทันได้ใช้เนาะเป็นบ้านน้อยโพดโดยฮูดได้จักเป่าแล้วเข้าไปนี่นะ
สองเปา
สองเป่าแล้วเนาะโดยโดยโดย
แต่ว่า ฝนตก
ฝนตกหยุดก่อนเนาะ
หยุดก่อน
คันฮูดมาหลายก็จักสิตากอยู่ใจเนาะเพราะว่า
ก็บ่มีลาย
โดยเอาฮูดเขานี่ต้องฮูดมาตากเองอยู่เฮือนเด้เนาะฮูดแล้วก็มาตากเองอยู่เฮือนคันมันแดดใครแน่เนาะมันแดดหาตากอยู่เดินอยู่หยังก็ได้โดยแม่นมันบ่นะเอาเข้าแล้วเนาะโอ้โดยโดย <laughs> เอาไปรอลิ้นเบิ่งภายในหมู่บ้านก่อนขอบใจเด้อ <laughs> แบบนี้นอนห่มผ้าตัวเนาะคักเนาะฝนตกลิ้นมาดิเด้ <laughs> โอ้คนอยู่นี่เลยเด้นี่เพิ่นปลูกอยู่นี่มันต้นมันสำปะหลังของเพิ่นโอ้ดูปลูกต้นลำไยจุ่มเป็นหมู่บ้านเก่าบ้านแก่สังเกตต้นมะพร้าวสูงสูงเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเบื้องนั้นหมู่บ้านแปดหลังคาเฮือนเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาทางเข้าหมู่บ้านก็นี่เลยปูอันนี้เลยหินลูกรังอันนี้หินบดภาษาลาวเอิ้นหินแห่หินบดแห่บดบรรยากาศวิถีชีวิตอาชีพหลักๆของคนภายในหมู่บ้านนั่นก็คือการเฮ็ดไร่ปลูกข้าวไว้กินเดี๋ยวย่างมาทางเฮือนน้องเงิน
ฝนตกไปบ่ได้
ເຮັດສວນປູກມັນຕົ້ນ ມັນສຳປະຫຼັງ ສວນໄມ້ວິກ ไม้ยูคา ปลูกไม้ยูคาปลูกนั่นแหละ อยู่ตามร่องภูร่องเขา อยู่หันมีอีกเฮือนหลังนึงอยู่บ่ทัน ขึ้นอินเทอร์เน็ต ขึ้นอินเทอร์เน็ตนี่อยากอันซีนนิดนึงนะอยู่นี่ได้ มันไม่อยากถึงว่ามันมาไกลจากตัวเมืองนิดนึง อันนี้เฮือนน้องเงิน พ่อเพิ่นสานอย่างเด้คือว่าสานแห่บ่สานแห่อยู่ในเฮือนสอหอสบายดี
ได้ได้
สอหอเนาะ
โดย
<laughs> สอหอสานแห่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เอ้นี่ลงบ่นี่ลงมันแห่ยาง
แห่ยาง
แห่ยางข้างแน่เนาะ
แม่น
โอ้พาพาสิเฮ็ดจากซอกนี่
ห้าหกซอกนี่
ห้าหกซอกเนาะพอได้ว่านแถวน้ำซี่เนาะ
แม่น
โดยโอ้สิเอาเมียใหม่แล้วบ่
ยังยัง
<laughs> ยังเจอแล้วบ่
เชื่อก็บ่มีเงินได้จังได
เจอเจอบ่มีเงินแต่ง
แม่น
แพงนะค่าดอกเด้อเนาะ
เออก็บ่แพงคือกันเลยแต่สิบสามล้านพุ่นเลย
สิบสามล้านก็แพงแล้วสิบสามล้านบ่ธรรมดา
เออ ไม่ธรรมดาเฮาเป็นคนบ่มีเนาะ
เงินแห้งเฟ้อเนี่ยเฮาคนบ่มีเด้
โดยเนาะ
เขาผู้รวยจะจิ๊บจ้อยเนาะ
แม่น
<laughs> เงินสำนัน
โดย
เงินไปใช้เงิน
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนเนาะฝนตกบัดนี้
เงินเพื่อช่วย
<laughs>
อืม
เด้น้องเงินอยู่บ้านสบายดีเด้อน้องเงินเด้อ
สวัสดี
<laughs> โดยสารแหสอหอ
โดย
<laughs> เอาไปเลาะขึ้นไปทางเทิงอีกก่อน
โดยตา
ตามสบายแล้วเด้อ
ยากเลยเด้อ
โดยโดยขอบใจแถวนั้นมีแต่สวนมันต้นมันสำปะหลังเพิ่นปลูกมันต้นมันสำปะหลังเต็มหมดเลยแถวนี้แม่นแล้วนี่แถวนี้โอ้น้องเงินลงมาตารางแล้วเออไปทักทายสบายดีพอดีเท่านึงสบายดีโดยโอ้บ่เห็นหึงกันใหญ่ขึ้นหลายแล้ว <laughs> เป็นสาวแล้วเด้บ่เห็นสิมีคนมาขอแล้วบ่นี่น้องเงิน
บ่มี
<laughs> บ่มีเนาะเออเขาให้สุกแล้วบ่
ไม่ให้
ยังอ๋อเดี๋ยวบรรลัดย่างเลาะขึ้นไปก็เด้อขอบใจขอบใจโดยโอ้ยนำเขาเล่นกองละพี่น้องเอ้ยมัวมาทีบเลย ເປັນໝູ່ບ້ານຂອງພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າບະໂລ ໝູ່ບ້ານກາງປ່າກາງດົງກາງດອຍ ເຮືອນຫຼັງນັ້ນກຳລັງຕັ້ງໃໝ່ສ້າງໃໝ່ ສະບາຍດີ ວ່າຕອນຮັບຄັກເພິ່ນນະ <laughs> เฮาดีเนาะ เพิ่นมักอยู่ดังเฮือนนี่
เออ อ้าวอ้าวอ้าว
พากันเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> เอาคนแปลกหน้าเนาะ เอาคนแปลกหน้าแล้วเพิ่นเพิ่นเฮาดีขนาดเลย <laughs> โอ้ได้สลีกินแล้วเนาะสุกแล้วสลีแก่แล้วเนาะ
เออ
สลีแก่แล้ว <laughs> ปาโธ่
เตีย
อันนี้จักเดือนจักปีแล้วนี่ ได้แล้วว่าปีปลายนี่
ปีไป
กินสลีอย่างแซ่บเลยเนาะ สลีข้าวโพด
เออไปอีก
โอ้ <laughs>
ไปกะเรียบ
แซ่บบ่
อ่าฮะ
แซ่บบ่
เออไปอีก
<laughs> แซ่บบ่
แชบไปอีก บ๊ายบายไหมบ๊ายบาย
จักคนอยู่ดิเอิ้งสอง
ลายเอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ด อันนี้คนในบ้านแน่บ่เนี่ยเดี๋ยวคนอยู่เฮือนนี่หมด
คนในบ้าน
คนในบ้านนี้ โอ้ <laughs> คิดว่าคนอยู่เฮือนนี่หมดโย่เนาะพอแห้งแล้วเนาะ
หาแฟนปะแมง
นึ่งข้าวเต็มโพดเลยบ่อยากพอกินแล้วคนหลายปะเนี่ย <laughs> อันนี้ชื่อหยังนี่ จะชื่อหยัง
บัวไข่ บัวไข่
บัวไข่
บัวไข่นางบัวไข่
บัวไข่ ไปโรงเรียนแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ โอ้
ได้ไป
ชื่อบารัดใช่บ่ บารัดมาหลายเทื่อตอนมา มาแจกซาลาเปาเด้ช่วยเหลือซาลาเปากับบารัดแหละมาตอนนั้น
เออ
<laughs> แต่เชื่อกันฝนบ่อยากจื้อเนาะ
เออ
โอ้ฝนตกนี่เฮาตกน้ำอยู่นี่สบายเนาะ กินน้ำเฮาใช้น้ำฝนนี่ กินเลยได้บ่น้ำฝนนี่
กินได้อ่ะ
กินได้เนาะ
เออ
โอ้
น้ำห้วยจะกินก็ได้อ่ะ
น้ำห้วยขุ่นขุ่นบ่
น้ำ
ขุ่นแล้วเนาะ น้ำห้วยขุ่นแล้วกินบ่ได้ โอ้เอาย่างขึ้นไปทางเครื่องก่อนเด้อขอบใจขอบใจ ซื้อมาเฮ็ดหยังท่อเนี่ย
เฮ็ดหน้า
บ่ท่อยางนี่สิเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดระบายน้ำ โอ้ ผู้คนนับถือผีเป็นส่วนใหญ่วัดบ่มีได้อยู่แถวนี้มีแต่คันผู้ใดอยากคิดอยากทำบุญก็เข้าได้พุ่นแหละในเมืองเข้าไปในเมืองใครคิดอยากทำบุญแล้วก็โฮกหมอไปเข้าในเมืองสุขศาลาไปเข้าในเมืองเช่นเดียวกัน <coughs> เรายังสบายดี
ไปดีเราก็เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
โอ้โหเขียวคักอะไรทางนี้เขียวกุ๊บเดี๋ยวป่าซะเนี่ยป่าแค่บ้านเนี่ย
อ่ามีแต่ปลามีแต่หยัง
เรายังว่าเนี่ยนะ
เราอีสานชานกชานกระโตกชานกระยังทุกแนวทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ
ชานชานอันนี้เราไปขาย
้ โดยสารอะไรไปขาย
ไปขาย
เขาเอิ้นว่าเราตอก
เออเราตอก
เราตอกเพื่อจักสาร
เออชาน
สารเครื่องหัตถกรรม
โดยโดยโดยชานชานแล้วเราไปขาย
เฮ็ด เฮ็ดกระโตก
กระโตกชานกระโตก
สารกระโตกสารกระยางก็ได้เนาะตอกอันนี้
ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
เออเฮ็ดเฮ็ดทิพเท่าก็ได้หมด
โอ้
เฮ็ดไม่ยังก็ได้หมด
อันนี้เขาเอิ้นไม้ยังอันนี้
ไม่พุ่ง
ไม้พุ่งมันหนาแน่เนาะ
โดยโดย
เอาติ้วมันบ่
อืมติวเลยคักแล้ว
เอาติ้วมันละครับ
อืม
มันก็สิทนแน่เฮิงแน่เนาะ
เออทน
โดย
ทนมาสี่ห้าปี
ได้เสียปีเนาะ
ได้ได้คันเฮา
บ่ตากแดดหลาย
บ่ตักแดดตักตักฝนแล้ว
ตากฝน บ่ตากแดดตากฝนหลายเนาะ
อืม
โดย
นี่ล่ะเพื่ออยู่ในครอบครัวนี่
โดยเฮ็ดได้น้ำนะมันฝนตกอันนี้เฮาใช้อยู่ไส
น้ำมันน้ำ
ลงโห้ยคือเก่าบ่
บ่น้ำพ่น
ใส่น้ำพ่นเอาเนาะ
ใส่น้ำพ่นเอา
กลางน้ำพ่นเนาะ
กลางน้ำพ่นเอาน้ำต้ม
น้ำ ต้มกิน
ต้มหมดบ้านผู้เดียวเฮือนเฮาต้มน้ำ
โอ้เรือนั้นเนี่ยคิดอยู่ไส
เรือเรือนั้นเขากินน้ำนั้นแล้ว
น้ำเซน้ำห้วยน้ำฝน
น้ำพ่นคือกันแต่ว่าเขากินสดๆเลยเขา
อ๋อบ่ได้ต้มเนาะ
บ่ได้ต้ม
มันเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะ
เอาเอาเราเป็นแล้วเราต้มสี่ห้าปีนี่แหละเราต้มน้ำ
โดย โอ้
เราเป็นพยาธินะเราเป็น
จะเป็นพยาธิเจ้าลาบเลย
รับเลยท่านมาว่าเจ้าบอดีเลยแล้วเจ้าต้มเอาน้ำ
โดย
จะต้มเอาสี่ห้าปีนี่
โอ้
เดือนเฮาก็บ่ได้หลายมีแต่สองสามคนนี่แหละ
โดยสามคนเนาะ
สามคนนี่มีไป
ได้ลูกผู้เดียวเจ้าเนาะ
ลูกเดียวนี่แหละ
ลูกผู้เดียวนี่
อืมใหญ่เลยเป็นบ่าวแล้วเด้ตอนนั้นก็ไปได้เมียได้ลูกไฟมาอยู่เฮือนแล้วเจ้าหน่อย <laughs> เอาขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โดยโดย
อันนี้อยู่บ้านนี่ก็ เสื่อมชาอยู่ เข้าสวนเข้าสวนมัน
อ๋อ พอส่วนมันเนาะ
ดินนี่ก็
โดย
ดินเรากระเจ้าและดินรับประทานของเขื่อนตาโสยนี่
อ๋อ โดยโดย
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่บริษัทให้ย้ายพ้นมาอยู่บ้านบ้านเก่าอีก
ไปอยู่ห้วยพงพุ่นบ่
โดยโดยอยู่กับผม
เดือนสิบเอ็ดสิบสองย้ายหมดบ้านหมดเลยน่ะได
ย้ายหมดบ้านเลย
โอ้
บริษัทเขาไปเว้าแล้วสี่หามือนี่นะครับ
เขาเขาสิเฮ็ดหยังอยู่ในสวนมัน
บอกเขาเขาว่าเขาจะเฮ็ดเขื่อนจะเขาเฮ็ดหยัง
เขาสิเฮ็ดเขื่อน
เขาเฮ็ดเขื่อนตาสะโพยเขาว่า
โอ้
บ้านนี้
อยู่บ่อนใดเขาสิเฮ็ดนะ
พูดอยู่เทิงคุณ
ยับอยู่เทิงนี้นิดนึงเนาะแต่บ้านนี่เขาให้ย้าย
ย้ายหมด
โดยเขาจะไปจัดสรรให้อยู่บ้านห้วยพงอีกเนาะ
อยู่อยู่เฮือนเก่าอยู่บ้านพวกนี้
โดยโดยโดยโอ้
เขาเขาเขาย้ายอยู่
เอาเอา โอเคขอบใจ นี่แหละทุกคนเลยปีหน้าเดือนสิบเอ็ดสิบสองจักหน่อยเดี๋ยวนะ เดือนสิบเอ็ดสิบสอง ถือว่าหมด หมดปีนี้เนาะเดือนสิบเอ็ดสิบสองนะ ช่วงเดือนมังกรแหละเพิ่นสิได้ย้ายเพิ่นว่า ไปอยู่บ้านห้วยพงฟากแม่น้ำซีบางเหียงฟากนั้น เฮ็ดกินหยังเด้เบิ่ง <laughs> พูนเสียง เพิ่นผู้นั้น เห่าแซวๆอยู่ อ่าโทษทุกคนในบรรยากาศฝนตก คักอะไร บรรยากาศหมู่บ้าน อยู่เทิงภูเทิงดอย หมดมื้อฝนตกมานี่ สิได้ย้ายแล้วหมู่บ้านนี่ก็หากมาอยู่นี่สองปีนี่เด้ แต่ว่าสิได้ย้ายอีกแล้ว เขาสิเฮ็ดเขื่อนน้ำ น้ำตกไฟฟ้าน้ำตก เพิ่นว่า สบายดีพ่อ
เออจ้า
สิได้ย้ายแท้บ่
เออจะได้ง่ายแล้วใช่ได้
โดยโอ้
ก็ได้ง่ายอัน ว่าเดือนสี่นี่แหละเขาว่าเดือนสี่ก็มันสิแล้วนี่แหละ นี่ได้ทางเมืองทางแคนเขาให้ย้ายเช่นได้จ้ะ
บ่บ่สิย้ายเลยเดือนหยังบัดนี้
เขาว่าเดือนสี่เด้
เดือนสี่
เออเดือนสี่ให้แล้วว่ากูว่า
อ้าวบ่
มันต้นมันยัง
ใช่บ่าวนั้นว่าเดือนสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
เออเดือนสี่สองเอามึงนั่นแหละ เขาให้แล้วว่ากูมดมันต้นมันตอกนั่นน่ะ
โอ้ เขาให้กู้มันบ่โดยเอาเลยแซ่บๆ <laughs> เขาบ่ให้อยู่เนาะ
เออ เขาไม่ให้อยู่เช่นได้ลูกเออเออ
เขาเสียดเขื่อนเอาพัฒนาให้ดีนำให้แต่ใด
เออเดี๋ยว
เอากลับไปอยู่เบิงนั้นอีกเนาะบัดนี้
อืม
โดย เบะเขาคอกมาแล้ว
อยู่บ้านเก่านี่แหละ
โอ้ย ไปอยู่วันเก่าเฮ็ดจักใด เพิ่นสิสร้างเขื่อนเพื่อการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง เฮ็ดจังได โดยเอาย้ายมานี่ได้สองปีเนาะ สองปีมาอยู่นี่ สองปี เป็นบ้านแต่เก่าแต่เก่าก็อยู่แต่ข้าวแต่เก่าก็ห่างแล้วเท่านึงเนาะ
เออ
ห่างแล้วเท่านึงกลับมาอยู่อีก
เออ
มักสองปีได้สองปีนี้จะน้อยนี่ก็สิ <laughs> สิได้ย้ายบัดนี้
เออ
ย้ายบัดนี้ย้ายถาวรได้บัดนี้
เออมัน
เออย้ายบัดนี้ถาวรเลยแหละแต่เบิ่ง
แล้วมีแต่คนแขกมาอยู่พี่เนาะ
โดยโดยสิประมาณนั้นแหละ <laughs>
แม่แล
เฮ็ด้
ว
กินหยังกินข้าวกับหยังผู้สาวเด้
กินแกงทำไม
เอาเอาผัวแล้วผู้ใดเอาผัวนะ
มาพวกลูกเฮาคุณปัน
ผู้ตัวไปเบิ่งมื้อนั้นนั้นมือ
ปันโบกับแมง
โอ้
ตัวไปอันแหละ
แมงคาบ
ผัวไปเบิ่งมันนั้นบ่เอาผัวนะ
เออ
เออ
อ๋อผู้นั้นเนาะ
ปันระโบ
บาลโบเอาผัวอยู่บาลโบ
เออ
โดย
ปันวังกดเนาะ
เอามากินข้าว
เอาเลยแซ่บๆแกงหยัง
กินแมงคาบ
ไม้ต้ม
มันยังป่นหยังอันนั้นนะ
คนมี
ป่นมี
โดย
บ่นะตัวนั้นคือจิโร่บ่
บ้าแมงคาบ
แมน
ป่นแมงข้าม
โดย
โอ้โอ้รสชาติดีนะแมงข้ามมันๆเลยมันอยู่ในกกอันนั้นกกมันยังตัวใบมันม่นเด้มันมักเลย
แม่นแหละ
แมงข้ามมักอยู่ขนาดใด
ล้างอ่างเฮาตัวดัง
เขาตัวเที่ยวทามเนี่ยเขาตัวเฮ็ดอะไรมันเบียวไปหันแทนเนี่ย
โดย ตามเข็มทางไงเนาะตอนเขายังน้อยค่อยไปเลี้ยงควาย <laughs> พอเก็บมาตลอดเลยโอ้คักแมงอะไรมันมีง่วงเด้แมงคาม
อืม
เพิ่นนี่ท่านได้เอาผัวที่เพิ่นนี่
ยัง
ยังเนาะโดย <laughs> อ้าวขอบใจขอบใจโดยหึงแล้วบ่ได้มาใช่ว่าเกือบหลายแท้ <laughs> คนหลายเนาะมีแต่คนเฮินเองมันบ่นี่หรือ
เมื่อนึงก็ยัง
หรือหรือไผหรือไทบ้านนำบ่นี่
แปดยังแปด
ยังแปดคน
ยังแปดคนไปบ่นึง
เหลือนั้นออกหมดแล้วเนาะ
อืมออกคนนึงแล้วเหลือเก้า
โดยโดย อ๋อโอ้โต้งไว้เนาะน้ำนี่กลางไว้ใส่แทงนี่เลยใครๆเนี่ยกุ้มบ่นี่
เออ
ใส่ได้ดนใช้ได้สองมือสามมือได้เลยนี่
เออได้ทิศหนึ่งกับล้างอีก
ประหยัดใจพันลิตรพอได้เต็มนี่
เออต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งเต็มนี่ก็เอาไว้มีแต่ต้มกินกับแตงอยู่ครัวกินก็ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะอ่าล้างถ้วยล้างอย่างอาบเอาอาบอยู่ห้วยเอาอาบห้วยเอาโดยโดย <laughs> เอา